ออกแถลงการณ์ฉบับที่หก จากพระมหาเทวีเจ้าเพราะฉะนั้น กูจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง ประเพณีสงกรานต์เพราะฉะนั้นเมืองทิพย์ จะงดเล่นน้ำจะงดสาดน้ำกันเพราะว่า พวกต่างชาติต่างเมืองตลอดจนถึงพวกดั้งขอจากประเทศราช ห้ามเข้ามาในเมืองทิพย์ของกูโดยเด็ดขาดเพราะว่าประเพณีนี้ของด ขอยกเลิกไว้ก่อนเพราะว่า โรคโคโรนาโควิดที่สิบเก้า กำลังมา กับต่างชาติต่างเมืองดังขอต่างเมือง แล้วก็ค่าไทยจากหัวเมืองประเทศราชของกูเพราะฉะนั้นพวกที่ ที่มี ผัวมี ชู้มี ภรรยาที่จะมาสมสู่กันในเมืองกู ของด เอาต่างชาติต่างเมืองเข้ามาสมสู่ในเมืองกูโดยเด็ดขาดเพราะว่าเมืองทิพย์จะต้องปลอดภัยแล้วก็พ้นพิบัติจากโคโรนาโควิดที่สิบเก้าออกแถลงการณ์จากพระมหาเทวีเจ้า จบแถลงการณ์ค่ะ
อย่าวีนไป